เมื่อปีที่แล้วผมเคยลงคลิปพูดถึงการพัฒนาตัวเองแล้วบอกให้ทุกคนลองลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วอยู่กับมันให้ได้ เก้าสิบ วันดู จนถึงวันนี้ก็ผ่านมาสักพักนึงแล้วเนาะผมก็โตมากขึ้นเรียนรู้อะไรหลายอย่างมากขึ้นผมก็พยายามพัฒนาตัวเองฝึกฝนทักษะใหม่ๆปรับแผนชีวิตปรับเป้าหมายตั้งเป้าหมายอยู่เรื่อยๆตามการเติบโตของตัวเองอะเนาะแต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเนี่ยสนใจเรื่องการพัฒนาตัวเองมาสักพักใหญ่ๆและหลายๆอย่างที่ผมเคยเริ่มต้นหยิบมันขึ้นมาทำเนี่ยตอนนี้ผมก็ทำมานานจนมันติดเป็นนิสัยไปแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสกับมันเท่าไหร่ว่าผมพัฒนามาแค่ไหนบ้างได้แต่ทำไปเรื่อยๆทำไปวันๆไม่ได้ติดตามการเติบโตไม่ได้เคร่งกับมันมากหรือไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยนี่ผมกำลังพัฒนาตัวเองอยู่นี่ผมกำลังทำตามเป้าหมายอะไรอยู่เป้าหมายผมตอนนี้ผมทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรบางทีผมก็แค่ทำไปเรื่อยๆเพราะมันติดเป็นนิสัยไปแล้วก็คือผมเริ่มจะเข้าสู่โหมด autopilot ที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนั่นเองผมก็เลยเฮ้ยลองตั้งสติดูแล้วก็ challenge ตัวเองให้ลองหยิบขึ้นมาสัก สองสาม เรื่องที่ผมอยากจะพัฒนาอยากจะเก่งขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วลองฝึกทำติดต่อกันให้ได้ เก้าสิบ วันดูเหมือนที่ผมเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วโดยครั้งนี้ผมพยายามไม่ทำตัวเป็นโหมด autopilot และผมพยายามจะสังเกตตัวเองมากขึ้นติดตามการเติบโตติดตามความรู้สึกความคิดตัวเองมากขึ้นและผมก็ตกตะกอนทั้งหมดนะครับมาเป็นบทเรียนเพื่อมาทำคลิปนี้ให้คนดูว่าหนึ่ง สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อปีที่แล้วมันยัง work อยู่ไหม สอง มีเทคนิคอะไรที่ทำให้การพัฒนาตัวเองมันง่ายขึ้นไหมและสาม มีบทเรียนอะไรที่ผมได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นบ้างจากการที่ลองโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นอ่ะพอได้แบบนี้ผมก็เลยตั้งเป้าหมายแล้วว่าเอ้ยและทีนี้ผมจะทำอะไรบ้างผมจะพัฒนาด้านไหนบ้างอ่ะหนึ่งเรื่องออกกำลังกายเนี่ยมีแน่ๆผมอยากทำไม่ได้ตลอดผมทำทำเลิกเลิกมาหลายครั้งแล้วสองผมอยากศึกษาเรื่องการเงินมากขึ้นเพราะเร็วๆนี้ผมจะไปสอบใบอนุญาตแล้วก็อยากมาฟื้นฟูความรู้ให้มันฟิตๆหน่อยสามผมอยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Data หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเอาสักเบื้องต้นก็ยังดีเพราะว่าผมทำ YouTube แล้วก็ขายของออนไลน์การรู้เรื่องพวกนี้ไว้มันก็มีประโยชน์และสี่เรื่องสุดท้ายคือเรื่องการทำ YouTube ผมอยากทำ YouTube ให้เก่งขึ้นอยากทำให้ดีขึ้นอยากลองเปลี่ยนสไตล์ใหม่ก็คือเปิดกล้องเปิดหน้าพูดอยู่หน้ากล้องจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนผมทำพอดแคสต์แบบไม่เปิดหน้าจนเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาผมเริ่มมาเปิดกล้องเริ่มมาออกกล้องแบบนี้แล้วก็เริ่มหันมาทำคลิปการเงินมากขึ้นก็มาจากเป้าหมายนี้แหละครับเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาก็เอาเป็นว่าผมลองกดดันตัวเองให้ลองทำสิ่งเหล่านี้สี่อย่างนี้ให้ได้อาจจะไม่ได้ทำทุกอย่างทุกวันติดกันขนาดนั้นแต่ผมก็จัดตารางชีวิตขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะแบ่งเวลายังไงจะทำอะไรในวันไหนบ้างวันนี้โฟกัสอะไรเป็นหลักเป็นรองสัปดาห์นี้โฟกัสอะไรเป็นหลักเป็นรองแต่ที่แน่ๆก็คือผมพยายามทำให้สี่อย่างเนี้ยมันวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันผมให้ได้ทุกวันและระหว่างที่ทำผมก็วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงวิเคราะห์การเติบโตและลองโฟกัสมากขึ้นเพื่อมาดูว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างและต่อไปนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการลองพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังติดต่อกัน เก้าสิบ วันครับข้อที่หนึ่งการเริ่มต้นยากที่สุดละอันนี้คือจุดที่ท้าทายที่สุดเกี่ยวกับการสร้างวินัยแหละครับในความคิดผมก็คือการเอาตัวเองเนี่ยให้ลุกขึ้นมาเริ่มลงมือทำให้ได้มีใครเคยดองงานไว้นานๆไม่ยอมทำสักทีแต่พอเริ่มลงมือทำหน้าแรกเขียนคำแรกปุ๊บมันก็ไฟติดแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงไหมครับเนี่ยก็หลักการเดียวกันเลยก็คือการเริ่มลงมือทำตอนพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะออกกำลังกายอ่านหนังสือเรียนออนไลน์ผมค้นพบว่าจุดที่ยากที่สุดในทุกวันของผมเนี่ยคือการเอาตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาเริ่มลงมือทำมันสมมติผมตั้งใจจะออกกำลังกายตอนห้าโมงแล้วผมนั่งทำงานนั่งพิมพ์งานอยู่หน้าคอมทั้งวันเนี่ยพอห้าโมงปุ๊บมันจะรู้สึกแบบ ไม่อยากลุกไปเลยว่ะมันจะมีความคิดแทรกขึ้นมาในหัวว่าวันนี้เว้นดีไหมนะวันนี้พอดีไหมนะเว้นสักวันหนึ่งจะเป็นอะไรไปแล้วก็มีหลายครั้งที่ผมพ่ายแพ้ให้กับความคิดพวกนั้นแล้วก็เว้นไปจริงๆครับแต่ก็มีหลายครั้งที่ผมค้นพบว่าการเริ่มต้นการเอาตัวเองขึ้นมาเริ่มทำเนี่ยยากที่สุดแล้วมันเหมือนมีเชือกอะไรบางอย่างรัดเราไว้เนาะใช่ไหมดึงไว้ไม่ให้เราไปทำอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่ถ้าเราตัดเชือกนั้นได้แล้วเริ่มลงมือทำได้เริ่มออกกำลังกายเริ่มอ่านหนังสืออะไรแบบนี้พอเริ่มได้แล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆเองครับถ้าเกิดผมหยิบดัมเบลขึ้นมายกเล่นทีแรกได้เมื่อไหร่อ่ะผมก็จะออกไปได้เรื่อยๆเองถ้าผมหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหน้าแรกเมื่อไหร่อ่ะผมก็จะอ่านไปได้เรื่อยๆเองแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนเป็นอย่างนั้นเหมือนกันอยากพัฒนาตัวเองตั้งเป้าหมายไว้เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยอยากได้สิ่งนี้แล้วเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันแต่ว่าไม่เคยทำได้ต่อเนื่องเลยเพราะว่าเอาชนะไอ้เรื่องการเริ่มไม่ได้เนี่ยแหละผมมีเทคนิคนึงมาแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับเป็นเทคนิคที่เรียกว่าการทำให้ง่ายซึ่งเทคนิคนี้นะครับมาจากหนึ่งในหนังสือที่ผมชอบที่สุดในชีวิตก็คือหนังสือ Atomic Habits โดยเขาก็พูดเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้แหละครับว่าหลายคนเนี่ยรักษาวินัยไม่ได้เพราะว่าเริ่มทำไม่ได้นี่แหละและผมก็เป็นหนึ่งในเหยื่อนั้นก็คือเหยื่อของการไม่เริ่มต้นซึ่งในหนังสือเขาบอกว่าถ้าอยากจะเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้ลองทำยังไงก็ได้ให้การเริ่มต้นเนี่ยมันง่ายที่สุดง่ายจนแทบไม่ต้องออกแรงไม่ต้องคิดอะไรเลยและพอเราทำให้การเริ่มต้นมันง่ายเราก็จะเริ่มได้ง่ายขึ้นและพอเราเริ่มได้มันก็จะไหลไปเรื่อยๆเองผมก็เลยลองเอาหลักการนี้มาใช้กับการออกกำลังกายของผมครับโดยเวลาที่ผมออกกำลังกายนะโปรแกรมของผมก็คือผมจะออกเซตละสามสิบวินาทีแล้วก็พักสามสิบวินาทีสลับไปสลับมาเรื่อยๆจนครบสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองมาหาวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ผมเริ่มออกกำลังกายซึ่งมันไม่ใช่การหยิบดัมเบลขึ้นมาหรือว่าหยิบเก้าอี้ออกกำลังกายขึ้นมาวางแต่เป็นการเปิดคลิปจับเวลาสามสิบวินาทีแล้วก็กดเริ่มเลยครับกดคลิกแปะให้มันเริ่มเลยแค่คลิกเดียวครับกดเมาส์ กดเมาส์คลิกเดียวมันก็เริ่มจับเวลานับถอยหลังทันทีก็ดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดสามสิบวิเริ่มจับเวลาใช่ไหมพอมันเริ่มจับเวลาพอเสียงติ๊ดติ๊ดมันดังปุ๊บมันก็เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มมันบอกผมว่าเฮ้ยการออกกำลังกายได้เริ่มขึ้นแล้วผมได้เริ่มออกกำลังกายแล้วทีนี้ผมก็เลยจะผลักตัวเองให้ลุกขึ้นมาวอร์มลุกขึ้นมายืดได้ทันทีเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มไปแล้วคลิปมันเปิดแล้วเราต้องจบมันให้ได้เพราะถ้าให้พูดตรงๆเลยคือผมเป็นคนขี้เกียจคนหนึ่งเลยครับไม่ได้มีวินัยขนาดนั้นแต่การเอาตัวเองมาเริ่มทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยแหละทำให้ผมได้ลงมือทำนู่นทำนี่ได้บ่อยขึ้นผมเลยคิดว่าเฮ้ยวิธีนี้มันโอเคมันใช้ได้เลยนะก็คือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำไม่ได้สักทีเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูกันได้ครับอยากวิ่งทุกวันแต่ทำไม่ได้สักทีเพราะพาตัวเองให้ไปเริ่มวิ่งไม่ได้ลองพยายามพาตัวเองไปใส่รองเท้าวิ่งให้ได้ทุกวันก่อนครับแล้วเดี๋ยวสักพักแล้วก็จะเดินแล้วก็จะวิ่งไปเองอยากอ่านหนังสือให้ได้ทุกวันงั้นลองพาตัวเองหยิบหนังสือขึ้นมาให้ได้ทุกวันก่อนหรือว่าเปิดหน้าแรกอ่านให้ได้ทุกวันก่อนเดี๋ยวมันก็จะอ่านไปได้เรื่อยๆเองการเริ่มต้นมันยากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้การเริ่มต้นมันง่ายเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไหลไปเรื่อยๆเองครับข้อที่สองครับหาไอดอลสักคนหนึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกว่ารอบนี้ผมโฟกัสค่อนข้างจะหลายจุดนะครับมีทั้งเรื่องออกกำลังกายเรื่อง YouTube เรื่องการเงินเรื่อง Data นี่คือหัวข้อกว้างๆของสิ่งที่ผมกำลังพยายามแบ่งเวลาเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นแล้วในทั้งหมดเนี้ยผมจับจุดสังเกตอะไรได้บางอย่างซึ่งก็คือในแต่ละเรื่องที่ผมโฟกัสแต่ละเรื่องที่ผมทำเนี่ยผมสนุกกับมันไม่เท่ากันมีผลลัพธ์ไม่เท่ากันแล้วก็เพลิดเพลินไม่เท่ากันเวลาทำอย่างการศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนเรื่องหุ้นเนี่ยผมสนุกกับมันมากๆการทำ YouTube นี่ยิ่ง happy เลยผมทำได้ตลอดการวิเคราะห์ข้อมูลสร้างกราฟอ่านกราฟอะไรเนี่ยเออผมก็พอทำได้ก็สนุกดีแต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะยังไม่ค่อยคล่องอะเนาะส่วนเรื่องออกกำลังกายนี่ผมสนุกน้อยที่สุดเลยเป็นเรื่องที่ผมต้องใช้แรงผลักดันมากที่สุดในการหยิบตัวเองลุกขึ้นมาทำผมก็เลยลองพยายามหาจุดเชื่อมว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเรื่องอื่นๆผมถึงสนุกเรื่องออกกำลังกายผมถึงไม่สนุกขนาดนั้นผมก็มาดูว่าเฮ้ยตอนผมทำแต่ละอย่างเนี่ย ผมทำยังไงลำดับความคิดผมเป็นยังไงลำดับขั้นตอนในการวางแผนผมเป็นยังไงมันทำให้ผมค้นพบว่าสิ่งที่ทำให้ผมสนุกขึ้นกับมันเนี่ยก็คือการมีไอดอลครับเวลาผมศึกษาเรื่องการเงินคนที่ผมชอบฟังชอบอ่านก็คือพี่พอภัทรพลใช่ไหมโค้ชหนุ่ม The Money Coach หรือถ้าเป็นเรื่องหุ้นเนี่ยก็จะเป็นพี่เบสลงทุนศาสตร์พี่ต้า The Money Game อะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นเรื่อง Data ผมก็จะติดตามอ่านบทความของอาจารย์หนุ่ยการตลาดวันละตอนเรื่องการทำ YouTube ผมก็จะศึกษาจากอารีอับดาวที่เขาทำเรื่อง productivity แล้วก็พูดเร็วๆเหมือนผมเนี่ยแต่พอเป็นเรื่องออกกำลังกายผมมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยผมไม่มีไอดอลเลยว่ะผมไม่มีคนที่เป็นแบบอย่างเลยว่ะเพราะเวลาออกกำลังกายผมไม่ได้ออกตามคลิปนะผมไม่ได้ออกตาม influ คนไหนเป็นพิเศษผมก็แค่ออกตามโปรแกรมของตัวเองไปเรื่อยๆโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับวิธีการแต่ก็ไม่ได้มีแบบอย่างอะไรในการออกกำลังกายเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นคือเรื่องอื่นเนี่ยผมมีตัวอย่างให้เรามาคิดตามว่าเออเวลาพี่เบสเขาเลือกหุ้นเขาเลือกยังไงขั้นตอนเป็นยังไงเขาวิเคราะห์อะไรบ้างเขามองอะไรเขามีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้นั่งดูคลิป YouTube ของอาลีก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขาจัดโครงเรื่องยังไงเขาเล่าเรื่องยังไงเขาตัดต่อยังไงเขาทำรูปปกยังไงคิดตามวางแผนเอามาปรับปรุงเออพอทำแบบนี้มันสนุกขึ้นแล้วก็เห็นผลลัพธ์ไวขึ้นเยอะเลยเมื่อเทียบกับการออกกำลังกายที่ไม่มีแบบแผนไม่มีไอดอลชัดเจนผมก็แค่ออกกำลังกายไปเรื่อยๆประคองตัวเองไม่ให้เหยาะแหยะเกินไปแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้เห็นผลลัพธ์อะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการหาไอดอลสักคนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมตกตะกอนมาได้และก็แนะนำให้ทุกคนลองหาดูครับเวลาจะพัฒนาเรื่องอะไรลองหาไอดอลสักคนหนึ่งแล้วมานั่งวิเคราะห์ว่าเขาคิดยังไงเขาทำยังไงขั้นตอนการทำงานเขาเป็นยังไงบ้างหรือไม่ก็แค่มานั่ง list ดูก็ได้ครับว่าคนเนี้ยเขาเก่งกว่าเรายังไงเขาเก่งกว่าเราด้านไหนบ้างเขาทำอะไรบ้างวันๆแล้วก็ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการทำให้เราเนี่ยเก่งอย่างเขาให้ได้หรือว่าเก่งกว่าเขาให้ได้อย่างน้อยการทำแบบนี้จะทำให้เรามีกำลังใจและก็สนุกไปกับมันครับเพราะเราจะเห็นภาพตัวอย่างที่อยู่ปลายทางว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นแบบเขาได้และถ้าเราอยากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเออสักวันเราจะพาตัวเองพาไปถึงจุดนั้นนะมันจะสนุกขึ้นมันจะแบบว่าอยากกระตือรือร้นมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของผมที่ผมรู้สึกนะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องหาไอดอลก็ได้แต่ถ้าถามผมมันช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับข้อที่สามครับหลุดบ้างได้แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้เวลาจะสร้างวินัยสร้างนิสัยใหม่เนี่ยเรามักจะพูดถึงการทำติดต่อกันนานๆไม่เว้นเลยถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเราทำไม่ติดต่อกันเผลอเว้นสักวันสองวันแล้ววินัยหลุดขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันจะพังทลายลงมาซะหน่อยมันก็จริงอยู่ครับที่ว่าเราควรสร้างวินัยให้ได้ทุกวันแต่ปัญหาคือถ้าเกิดเรายึดกับคำว่าทุกวันต่อเนื่องมากเกินไปจนมันกลายเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทุกวันเท่านั้นมันต้องต่อเนื่องเท่านั้นต้องห้ามเว้นเลยแม้แต่วันเดียวการคิดแบบนี้มันอาจจะส่งผลเสียกับเราก็ได้ครับเพราะว่ามันคือการคิดแบบ perfectionist ซึ่ง perfectionist เนี่ยจะมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งที่เรารู้กันดีก็คือกลัวพลาดกลัวออกมาไม่ดีแล้วก็กลัวมากเกินไปจนมีความคิดว่าถ้าจะทำแล้วมันไม่ perfect อย่าทำเลยดีกว่าหรือไม่ก็มีความคิดว่าถ้าทำทำอยู่แล้วมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็จะเสียกำลังใจแล้วก็ยอมแพ้ล้มเลิกไปเลยเพราะว่าอยากให้มันออกมา perfect เท่านั้นพอเรายึดติดกับคำว่าทุกวันมากเกินไปจนกลายเป็น perfectionist เนี่ยมันจะไม่เปิดช่องว่างให้เราให้โอกาสตัวเองลองใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยเวลาที่เราวินัยหลุดซึ่งวินัยมันหลุดได้อยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นคนนะฮะเราไม่ใช่หุ่นยนต์มันหลุดกันได้อยู่แล้วเราทำอะไรผิดพลาดกันได้เราต้องมีพักผ่อนกันบ้างแต่ปัญหาคือพอคุณเป็น perfectionist เนี่ยถ้าคุณหลุดไปสักวันสองวันเนี่ยคุณจะหงุดหงิดแล้วก็เสียกำลังใจแล้วก็เลิกทำไปเลยอย่าให้มันเป็นแบบนั้นเด็ดขาดครับตลอดเวลาที่ผมลองติดตามตัวเองมาเก้าสิบวันเนี่ยไม่ใช่ผมไม่หลุดเลยนะผมก็มีหลุดบ้างมีขี้เกียจบ้างมีอู้บ้างหรือไม่บางวันผมไปเที่ยวผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายบางวันออกไปข้างนอกอะบางทีกลับมาผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อ่านหนังสือบางวันกลับบ้านมาเพลียๆกะว่าจะงีบซะหน่อย ดันหลับยาวไปเลยก็มีพอแบบนี้วินัยมันก็หลุดไปถูกไหมแต่ผมพยายามไม่เอาการวินัยหลุดเหล่านี้มาเป็นสาเหตุให้ผมล้มเลิกแล้วก็ไม่ทำต่อเวลาที่ต้องเว้นมันเซ็งมันหงุดหงิดไหมใช่แต่ถ้าถามว่าจะกลับไปลุยต่อไหมก็กลับไปลุยต่อแค่นั้นเองวินัยมันหลุดกันได้ครับมันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกดดันตัวเองมากขอแค่พอหลุดแล้วเนี่ยกลับมาต่อให้ได้เท่านั้นเองมันไม่มีใครมาคอยตัดสินคุณหรอกครับว่าถ้าเกิดคุณวินัยหลุดไปสักวันสองวันแล้วจะมาบอกว่าคุณเป็นคนห่วยคุณมาถูกทางแล้วมันแค่หลุดนิดหน่อยไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรอย่าไปตึงกับมันเกินไปครับวินัยหลุดก็แค่ยอมรับมันแล้วก็กลับมาลุยต่อไม่มีอะไรซับซ้อนเลยข้อที่สี่นะครับตารางเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรข้อนี้ก็ต่อจากข้อที่แล้วเลยครับอย่าไปยึดติดอย่าไปเคร่งกับเวลามากเพราะบางคนเนี่ยเป็น perfectionist เกินไปตั้งใจว่าจะออกกำลังกายตอนห้าโมงแล้ววันดีคืนดีทำงานเพลินหันไปมองนาฬิกาแล้วก็แบบเฮ้ยหกโมงแล้วนี่หว่านี่มันเลยเวลาแล้วก็เลยหงุดหงิดเพราะไม่ได้เริ่มทำตรงตามเวลาที่ตั้งใจเป๊ะๆก็เลยเว้นไปเลยไม่ทำไปเลยแล้วกันวันนี้ตั้งใจจะอ่านหนังสือตอนทุ่มนึงแต่ว่าติดงานยันสองทุ่มงั้นไม่อ่านแล้วกันวันนี้มันเลยเวลาแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปเคร่งขนาดนั้นก็ได้ครับการพัฒนาตัวเองมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่การประชุมที่ต้องมีคนมารอเรามากดดันเราอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเรามาสายหรือไม่ตรงเวลาแล้วมันกระทบคนอื่นเหมือนกับเวลาทำงานเวลามีนัดเรื่องการพัฒนาตัวเองมันเป็นเรื่องของเรามันเป็นเรื่องของคุณถูกไหมครับถ้าเราเริ่มทำช้าไปสักห้านาทีสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงมันก็เป็นเรื่องของคุณไม่ได้มีใครมากดดันคุณซะหน่อยแต่การที่คุณไม่ลงมือทำเว้นไปเลยแค่เพราะว่าตารางเคลื่อนเนี่ยมันกระทบกับตัวคุณแน่ๆใช่ไหมเพราะว่าคุณจะไม่ได้พัฒนาตัวเองคุณจะไม่ได้เก่งขึ้นและอีกอย่างก็คือคุณจะไปต่อเติมความเป็น perfectionist ของคุณให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกซึ่งมันไม่ดีเลยมันจะทำให้คุณหาข้ออ้างใส่ตัวจนติดเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตึงไม่ต้องไปยึดติดกับเวลาขนาดนั้นก็ได้ครับไอการจัดตารางพัฒนาตัวเองเนี่ยมันยืดหยุ่นกันได้มันเป็นเรื่องของเราเป็นเวลาของเราใช่ไหมตารางเคลื่อนนิดหน่อยเริ่มช้าเริ่มเร็วนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปที่สำคัญกว่าก็คือขอให้คุณเริ่มต่างหากขอให้คุณลงมือทำต่างหากออกกำลังกายช้าไปสักชั่วโมงนึงเพราะว่าเลิกงานช้าอ่านหนังสือช้าไปสักครึ่งชั่วโมงเพราะว่ารถติดแต่สุดท้ายคุณก็ออกกำลังกายคุณก็อ่านหนังสืออยู่ดีเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมันก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับการที่คุณเริ่มช้าเนี่ยยังดีกว่าคนหลายคนด้วยซ้ำที่ไม่แม้แต่จะลงมือพัฒนาตัวเองไม่ลงมือเริ่มอะไรเลยเพราะฉะนั้นตารางเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรขอแค่ให้เริ่มอยู่ดีแค่นั้นก็เยี่ยมมากๆเลยครับข้อที่ห้าครับติดตามการเติบโตอันนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยได้มากๆเลยนะในการจะทำให้เรามีกำลังใจทำอะไรต่อไปเพราะหนึ่งในสิ่งที่บั่นทอนและทำให้เรามีโอกาสล้มเลิกมากที่สุดเนี่ยคือการลงมือทำไปแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ซึ่งเอาจริงถ้าเกิดเราเข้าใจการทำงานของวินัยดีเนี่ยจะรู้ว่าช่วงแรกๆมันไม่เห็นผลลัพธ์หรอกครับแต่การที่เรามาคอยติดตามว่าเราพัฒนาไปแค่ไหนแล้วคืบหน้าไปแค่ไหนแล้วสักนิดๆทีละนิดทีละน้อยก็ยังดีเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มกำลังใจให้เราได้มากๆเลยครับซึ่งวิธีก็ไม่มีอะไรยากเลยครับก็คือหาวิธีอะไรก็ได้ที่จะมาติดตามมาบันทึกผลลัพธ์ของเราการเติบโตของเราจะเล็กจะน้อยจะมากจะใหญ่แค่ไหนก็ได้ซึ่งแต่ละอย่างที่ลงมือทำมันก็มีวิธีการบันทึกวิธีการติดตามที่มันแตกต่างกันไปเนาะก็ต้องลองไปหาดูอย่างเช่นการที่ผมออกกำลังกายเนี่ยวิธีการติดตามผลลัพธ์ก็คือผมจะชอบชั่งน้ำหนักบ่อยๆแล้วก็ยืนหน้ากระจกบ่อยๆซึ่งเอาจริงหลายครั้งมันก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยใช่ไหมแต่บางทีเราเห็นนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆกล้ามใหญ่ขึ้นเห็นกล้ามชัดขึ้นหรือว่าน้ำหนักลดลงนิดเดียวมันก็พอมีกำลังใจอยู่บ้างแล้วเรื่องการออมเงินก็คล้ายๆกันครับเปิดดูหน้าบัญชีบ่อยๆเราก็จะเห็นว่าเงินในบัญชีเรามันเพิ่มขึ้นเราก็จะมีกำลังใจหรือว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็ได้พอติดตามรายรับรายจ่ายแล้วเห็นว่าเฮ้ยเดือนนี้เรามีเงินเก็บเยอะกว่าเดือนที่แล้วมันก็เป็นกำลังใจที่ค่อนข้างดีในการทำให้เราเนี่ยลงมือทำต่อไปได้ลงมือออมเงินต่อไปได้อย่างตอนที่ผมเรียนเรื่อง Data นะครับหัดสร้างกราฟหัดวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยผมก็เก็บการบ้านเก่าๆไว้หมดเลยแล้วก็ชอบมาเปิดย้อนดูว่าเฮ้ย ตอนนี้เราทำได้แล้วว่ะตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันยากมากเลยนะตอนนี้เรารู้สึกว่ามันง่ายเออเราเก่งขึ้นเราพัฒนามาขึ้นอะไรแบบนี้หรืออย่างแฟนผมเวลาเขาออกกำลังกายเขาก็จะเปิดคลิปดูใช่ไหมออกตามคลิปและบางทีพอเขาออกเขาก็รู้สึกว่าเออจำได้ว่าเมื่อก่อนตอนออกคลิปเนี้ยมันเหนื่อยกว่านี้นะตอนนี้ออกคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าสบายขึ้นรู้สึกว่าทำได้มากขึ้นมันก็มีกำลังใจมันก็ทำต่อไปได้นึกออกใช่ไหมผมว่าวิธีนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่องแล้วก็ดีมากๆกับทุกเรื่องเลยนะแค่บางเรื่องเนี่ยอาจจะติดตามง่ายหน่อยบางเรื่องอาจจะติดตามได้ยากหน่อยอย่างเช่นเรื่องหุ้นที่ตอนนี้ผมศึกษาอยู่เนี่ยผมอ่านหนังสือผมฟังคลิปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะติดตามยังไงให้ผมแน่ใจว่าผมเก่งขึ้นแล้วนอกจากการที่ผมอ่านงบการเงินเร็วขึ้นวิเคราะห์ธุรกิจอ่านห้า หกขีดหนึ่งได้ไวขึ้นได้เข้าใจเร็วขึ้นอะไรแบบนี้คือเราต้องพลิกแพลงหาวิธีวิเคราะห์หาวิธีติดตามการเติบโตของเราให้ได้ครับในแต่ละอย่างที่เราทำอ่านหนังสือออกกำลังกายออมเงินอะไรแบบนี้แต่ละคนก็มีวิธีการติดตามต่างกันไปมีเป้าหมายต่างกันไปบางทีคนสองคนออกกำลังกายเหมือนกันวิธีการติดตามการเติบโตอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะฉะนั้นลองไปนึกดูว่าเราจะติดตามความคืบหน้าของตัวเองได้ยังไงบ้างจริงๆแค่เอาปฏิทินขึ้นมาแล้วก็ติ๊กติ๊กตามช่องแต่ละวันก็ช่วยได้เหมือนกันนะพอเราเปิดขึ้นมาแล้วเห็นภาพรวมว่าเฮ้ยเดือนนี้เราทำติดกันทุกวันเลยไม่เว้นสักวันเลยเออมันก็มีกำลังใจมากขึ้นว่าเออเราภูมิใจในตัวเองเดือนนี้เรามีวินัยจังเลยอะไรแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผมคิดว่ามีประโยชน์ดีคือการติดตามความคืบหน้าของตัวเองข้อที่หกครับผมมีเพื่อนทำไปด้วยกันช่วยได้เยอะมากๆในหลายๆอย่างที่ผมกำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เนี่ยบางอันผมก็ทำคนเดียวบางอันผมก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยซึ่งบอกตรงๆว่าการมีเพื่อนร่วมทางเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆครับเพราะมันจะเป็นแรงผลักดันให้กันและกันนะเนาะโดยที่ไม่จำเป็นต้องพูดให้กำลังใจหรือว่าอะไรกันเลยนะก็แค่ฝึกเรื่องเดียวกันทั้งคู่ไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังมีอีกคนที่กำลังพัฒนากำลังตั้งใจไปพร้อมๆกับเราแล้วเราก็จะผลักดันตัวเองให้เราเก่งขึ้นแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นไปพร้อมๆกับเขาเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนแล้วก็มีคู่แข่งไปในเวลาเดียวกันอย่างเช่นเรื่องการเขียนโค้ดการวิเคราะห์ Data เนี่ยผมก็มีเพื่อนมหาลัยที่เริ่มศึกษาเรื่องนี้พร้อมๆกันแล้วก็คอยแลกเปลี่ยนความคิดคอยแชร์ข้อมูลกันและกันเรื่องหุ้นผมก็มีเพื่อนมัธยมที่คอยให้คำปรึกษาคอยแลกเปลี่ยนความคิดกันแลกเปลี่ยนมุมมองหุ้นมุมมองอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้มันก็ทำให้สนุกขึ้นเรื่องออกกำลังกายผมก็มีแฟนที่พากันออกอยู่ตลอดมันก็ช่วยให้รู้สึกไม่เหงารู้สึกมีกำลังใจมีแรงทำมากขึ้นหรืออย่างเรื่อง YouTube เนี่ยอันนี้ผมทำคนเดียวเลยในหมู่เพื่อนผมทั้งหมดเนี่ยมีผมคนเดียวที่ทำ YouTube แล้วก็ทำเป็นอาชีพจริงจังเพราะถึงแม้ในหมู่เพื่อนผมจะมี สองสาม คนที่เคยพยายามจะลองทำแต่ว่าทำได้นิดๆหน่อยๆก็เลิกไปบอกตรงๆว่ามันก็รู้สึกเหงาเหมือนกันครับเวลามีไอเดียอะไรเวลามีปัญหาอะไรมันก็ไม่มีคนมาคอยให้แชร์ให้ discuss กันเท่าไหร่ถ้าไม่ติดที่ว่าการทำ YouTube เป็นสิ่งที่ผม enjoy ที่สุดเพราะผมชอบเล่าเรื่องชอบสรุปเรื่องชอบแชร์ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะแบบนี้การทำ YouTube ของผมคงจะหดหู่แล้วก็เหงากว่านี้มากๆครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรถูกไหมเพราะการพัฒนาตัวเองมันเป็นเส้นทางที่เหงาอยู่แล้วลองสังเกตดูดีๆเวลาเราพัฒนาตัวเองเนี่ยส่วนมากเราก็ทำคนเดียวทั้งนั้นใช่ไหมจะออกกำลังกายก็ต้องคอยผลักดันตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำคนเดียวจะอ่านหนังสือจะเรียนออนไลน์ก็ต้องคอยผลักดันตัวเองให้ลุกขึ้นมาเรียนรู้คนเดียวฝึกคนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลกอะไรครับการฝึกทำใจให้ชินกับการพัฒนาตัวเองคนเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วและก็ถูกต้องแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมทางด้วยเนี่ยอะไรๆมันจะดีขึ้นมากๆและก็ง่ายขึ้นมากๆครับข้อที่เจ็ดครับเป้าหมายของเราอาจจะเปลี่ยนไประหว่างทางได้ผมเคยทำคลิปเล่าเรื่องการสร้างวินัยและทำติดต่อกันให้ได้ เก้าสิบ วันใช่ไหมซึ่งทุกวันนี้ผมก็ลองใช้วิธีนั้นอยู่แต่เอาจริงแล้วผมมาค้นพบว่าตัวเลข เก้าสิบ วันเนี่ยมันไม่ได้เคร่งขนาดนั้นนะมันไม่จำเป็นต้องตึงกับมันขนาดนั้นก็ได้เพราะการให้ทำติดต่อกันนานขนาดนี้เนี่ยเพราะเราต้องการจะสังเกตสองอย่างหนึ่งก็คือเราอยากทำให้สิ่งนั้นเนี่ยกลายเป็นนิสัยติดเข้าไปในชีวิตประจำวันของเราและสองเราอยากรู้ว่าเราจะชอบมันจริงๆใช่ไหมเราอยากมีชีวิตแบบนี้จริงๆใช่ไหมเราอยากมีสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจริงๆใช่ไหมซึ่งบางคนก็อาจจะได้คำตอบนี้ตั้งแต่วันที่สามสิบ บ สี่สิบห้า หรือวันที่ หกสิบ แล้วไม่ต้องถึงวันที่ เก้าสิบ ก็ได้ เพราะจริงๆการพัฒนาตัวเองชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ตัวเราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากได้อยากพัฒนา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการค้นหาสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราชื่นชอบจริงๆแล้วก็ตั้งใจพัฒนาให้มันเก่งขึ้นถูกไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรา enjoy กับมันถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลองแต่จะลองสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็อาจจะน้อยเกินไปลองเดือนนึงก็น้อยเกินไปเขาก็เลยเอาเลข เก้าสิบ วันมายึดไว้ก่อนครับเพื่อที่เราจะได้สัมผัสจริงๆว่าเราเนี่ยอยากมีสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาในชีวิตจริงๆไหมอย่างที่ผมลองเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ Data เนี่ยผมก็เรียนแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ยี่สิบสามสิบ วันก็เริ่ม enjoy แล้วแต่พอลงลึกไปเรื่อยๆเริ่มมีการเขียนโค้ดการใส่สถิติแบบหนักๆเนี่ยผมเริ่มไม่ enjoy แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ความรู้ลึกๆแบบนี้เราก็ไม่ได้ใช้นี่หว่ามันไม่ได้จำเป็นกับเราขนาดนั้นเพราะในสายงานที่ผมใช้เนี่ยแค่สร้างกราฟวิเคราะห์ข้อมูลหา insight ได้เนี่ยแค่นั้นก็โอเคแล้วผมก็เลยหยุดแล้วก็ฝึกฝนอยู่แค่ที่ระดับนั้นไม่ได้พัฒนาตัวเองต่อให้ลึกลงไปถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึง เก้าสิบ วันก็ตามเพราะฉะนั้นตัวเลข เก้าสิบ วันเนี่ยเป็นแค่ตัวเลขให้เรายึดตอนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับแต่ระหว่างที่เราฝึกระหว่างที่เราลงมือทำแล้วก็ประเมินตัวเองวิเคราะห์การเติบโตไปด้วยเราอาจจะค้นพบว่าเราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นก่อนที่ถึงวันที่ เก้าสิบ ก็ได้เราอาจจะมารู้ตัวกลางคันว่าเฮ้ยเราไม่ได้ enjoy ไม่ได้อยากจะพัฒนาด้านนี้จริงๆนี่นาเราแค่หยิบมาทำเพราะเห็นคนอื่นเขาทำกันและพอเรารู้แบบนี้เราจะได้หยุดจะได้พักมันไว้แค่นั้นและไปโฟกัสกับด้านอื่นต่อไปลองอย่างอื่นต่อเพื่อหาสิ่งที่เรา enjoy สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาจริงๆไม่ต้องมาเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้วเอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสไปหาสิ่งที่มันตรงกับเป้าหมายสิ่งที่เราจะได้ใช้จริงๆเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผิดครับการลงมือทำอะไรแล้วหยุดก่อนที่ถึง เก้าสิบ วันเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถ้าเกิดการที่คุณหยุดคุณหยุดเพราะว่ามาค้นพบทีหลังว่ามันไม่ได้ตรงกับเป้าหมายไม่ได้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคุณเท่ากับที่คุณคิดไว้ตอนแรกแต่ถ้าเกิดคุณหยุดเพราะว่ายอมแพ้อ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องไปยึดกับตัวเลข เก้าสิบ วันขนาดนั้นครับแค่ใช้เป็นแนวทางเฉยๆก็พอเป็นตัวเลขที่ยึดไว้ตอนแรกก็พอจำไว้ว่าพัฒนาตัวเองก็คือพัฒนาตัวเองครับไม่มีใครมาตัดสินว่าเราห่วยแค่เพราะว่าเราเลิกทำในสิ่งที่เรามาค้นพบว่ามันไม่ได้เหมาะกับชีวิตเราหรอกครับข้อที่แปดครับถ้าพึงพอใจกับสิ่งไหนหาวิธีทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วเลยครับไม่ต้องไปยึดติดกับตัวเลข เก้าสิบ วันก็ได้ถ้าเกิดเราลองทำแล้วเราไม่ชอบไม่ enjoy หรือว่ามันไม่ตรงกับเป้าหมายเราเนี่ยก็หยุดทำก่อนที่จะถึงวันที่ เก้าสิบ ก็ได้ไม่เป็นไรแต่กลับกันครับถ้าเกิดเราลองแล้วชอบรู้สึกได้ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการนี่คือสิ่งที่ตรงกับเป้าหมายชีวิตเราทีนี้คุณก็จะยึดติดกับเลข เก้าสิบ วันไม่ได้เลยเหมือนกันครับคุณต้องหาวิธีเพิ่มมันเข้าไปในชีวิตคุณให้ได้ให้มันเลยคำว่า เก้าสิบ วันไปให้กลายเป็น สามร้อยหกสิบห้า วัน หกร้อย หนึ่งพัน วันไปเลยคุณต้องหาวิธีทำให้ไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยมีสิ่งนั้นอยู่เสมอให้ได้เหมือนอย่าง YouTube ของผมเนี่ยเมื่อก่อนผมทำเป็นแบบลองๆทำทำทำเล่นๆใช่ไหมพอผมเริ่ม challenge ให้ตัวเองทำ YouTube อย่างจริงจัง เก้าสิบ วันทีนี้มันเห็นผลตั้งแต่ก่อนวันที่ เก้าสิบ อีกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ผม enjoy นี่คืออาชีพที่ผมอยากจะทำทีนี้เป้าหมายผมก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่ เก้าสิบ วันแล้วผมต้องลองมาสังเกตตารางชีวิตของผมจริงๆเลยว่าอีกหนึ่งปีสองปีห้าปีต่อจากเนี้ยผมจะทำยังไงให้ YouTube เนี่ยกลายเป็นธรรมชาติกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมให้ได้ให้มันเหมือนกับการกินกาแฟการอาบน้ำแปรงฟันอะไรแบบนี้เลยนี่คือเป้าหมายใหม่ของคุณครับถ้าเกิดคุณลองพัฒนาตัวเองแล้วเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่เข้าให้แล้วเนี่ยเป้าหมายมันจะไม่ใช่ เก้าสิบ วันแล้วเป้าหมายคือต้องหาวิธีทำมันต่อไปให้ได้เรื่อยๆก็เลยวนเข้าหลักการเดิมครับคือ เก้าสิบ วันเนี่ยเป็นตัวเลขที่ยึดไว้แค่ตอนเริ่มแต่ไม่ต้องไปยึดติดกับมันมากถ้าเกิดเจอสิ่งที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายเราจะหยุดก่อน เก้าสิบ วันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเจอสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตต่อเป้าหมายเราก็ต้องหาวิธีให้มัน ทำต่อไปเกิน เก้าสิบ วันให้ได้ทำให้มันกลายเป็นธรรมชาติให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการลองติดตามวินัยตัวเองอย่างจริงจังและก็สรุปมาเป็นข้อๆให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งถ้าใครฟังแล้วอยากเริ่มพัฒนาตัวเองบ้าง แต่ว่าอยากได้เทคนิคอยากได้แนวทางว่าจะเริ่มยังไง มีวิธีไหนบ้างที่ใช้ได้กับการสร้างนิสัยใหม่พัฒนาตัวเอง ผมเคยเขียนอีบุ๊กเล่มเล็กๆมาเล่มนึงครับชื่อว่าสูตรสำเร็จแห่งการพัฒนาตัวเองเป็นอีบุ๊กสั้นๆเลยครับที่กระชับรวบรัดอ่านวันเดียวจบ แต่ว่าอัดแน่นไปด้วย mindset เทคนิคและก็ตัวอย่างต่างๆเกี่ยวกับการสร้างวินัยและก็พัฒนาตัวเองเอาแบบเนื้อๆเลย ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบดูคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วยังไม่สะใจสามารถกดที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย